อยากดูสารคดีเต็มเรื่องแบบไม่มีโฆษณาคั่น โหลดแอป Doczilla เลย
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีบนทุกอุปกรณ์ของคุณ มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ ทีวี ดูสารคดีได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้ง iOS และ Android
Doczilla, Know the Unknown.
ในดินแดนอาร์กติก น้ำแข็งและหิมะละลายเร็วขึ้นเป็น2 เท่าใน 5 ปีที่ผ่านมากว่า 1 ปีก่อนหน้านั้น สำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนของการเปลี่ยนแปลงในสภาพอากาศที่มีผลต่อพืชและสัตว์หนักหน่วงกว่าที่เคยคิดกันไว้ ในขณะเดียวกัน สภาพอากาศสุดขีดอย่างเช่นพายุ ภัยแล้ง และน้ำท่วมกำลังคุกคามที่ดิน ความเป็นอยู่ กระทั่งชีวิตของคนนับล้าน
ผมว่าคงจะเร็วเกินไปที่จะอ้างว่าเหตุการณ์สุดขีดทั้งหลายที่เราได้เห็นเมื่อเร็วๆนี้ เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
ผู้กังขาเช่นศาสตราจารย์ฮันส์ วอนสตอชแห่งมหาวิทยาลัยฮัมเบิร์ก เป็นข้อยกเว้นเสียงเตือนภัยที่เป็นเสียงส่วนใหญ่ สภาพอากาศก่อตัวขึ้นอย่างไร อุณหภูมิเปลี่ยนไปหลายองศาจริงหรือไม่ เช่นในภาพจำลองนี้ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ไรโก เป็นหนึ่งในย่านปลูกไวน์ที่ใหญ่ที่สุดของเยอรมนี ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนั้นชัดเจน ครั้งหนึ่งองุ่นที่ตอนนี้กำลังสุกงอมบนเนินเขา เคยปลูกแต่ในฝรั่งเศสหรือสเปน ใกล้กับเมืองวิสบาเดน สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของเยอรมนีได้ตั้งสถานีอากาศที่อยู่มากกว่า 100 ปี สิ่งที่พวกเขาสังเกตเห็นได้ถูกบันทึกอย่างละเอียดไม่เพียงแค่อุณหภูมิลมฝนและหิมะ แต่รวมไปถึงเมื่อเถาวัลย์เริ่มเบ่งบานในฤดูใบไม้ผลิและใบไม้เปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ร่วง
เราตรวจวัดค่ามาตั้งแต่ปี 1884 ค่ะ ค่าเฉลี่ยอุณหภูมิประจำปีถูกบันทึกไว้ที่นี่ จะเห็นว่าค่าเฉลี่ยอุณหภูมิต่อปีจะอยู่ที่ 9.8 องศา สิ่งที่ชัดเจนก็คือระยะเวลาอันยาวนานเมื่อมันหนาวเกินไปตอนปลายศตวรรษที่ 19 และในทางกลับกันก็กลับมีช่วงเวลาอากาศอุ่นนานเกินไปตอนปลายศตวรรษที่ 20 และต้นศตวรรษที่ 21 พูดง่ายๆก็คือตลอด 120 ปีที่ผ่านมาค่าเฉลี่ยอุณหภูมิประจำปีได้เพิ่มสูงขึ้น 1.2 องศา นั่นเป็นสิ่งที่เราได้จากการบันทึกเอาไว้
นั่นถือว่าเยอะไหมครับ
เยอะมากค่ะ
แต่ไม่มีใครในไรโกสนใจ ตอนนี้ผลองุ่นมีรสหวานเกินกว่าเมื่อ100 ปีก่อนจะคาดคิด ดังนั้นคำถามก็คือ อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นนี้สร้างปัญหาหรือไม่ ในซูริก เราพบกับผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศและธารน้ำแข็ง วิลฟรีด เฮเบอร์ลี
ภาวะโลกร้อนที่เราคาดว่าจะเกิดในศตวรรษที่ 21 จะอยู่ในขอบเขตไม่กี่องศาครับ ในยุคน้ำแข็ง สภาพอากาศก็แตกต่างเพียงไม่กี่องศา สิ่งที่เราทำก็คือการทดลองสิ่งที่เกิดขึ้นแบบในยุคน้ำแข็ง แต่ทดลองในแง่ของอากาศอบอุ่น กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับภาวะโลกร้อนเช่นนี้ ความแตกต่างสำคัญอีกอย่างก็คือยุคน้ำแข็งใช้เวลาเกิดขึ้นหลายปี แต่เราได้เปลี่ยนสภาพอากาศในช่วงเวลาแค่ 1-2 ปี พูดอีกอย่างก็คือรุ่นของเรากำลังเริ่มการทดลอง ลูกหลานของเราจะต้องอยู่กับมัน มันไม่ใช่คำถามของอนาคตอันไกลโพ้น มันจะมีผลต่อคนรุ่นต่อไปของเราในทันทีครับ
ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ยุโรปกลางได้เผชิญผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศหลายประการ ธรรมชาติเป็นตัวชี้วัดถึงความอ่อนไหว มันจะตอบสนองนานก่อนเราเริ่มสังเกต นักป่าไม้วิทยาจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงก่อนนักสกีหรือผู้เชี่ยวชาญเรื่องภูเขา รับชาย ผู้บริหารจัดการป่าในลาวเตอร์บรูเนน ในสวิตเซอร์แลนด์ ที่เชิงเขาไอเกอร์ มอง และยุงฟราวเขาจะแสดงให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับพืชพันธุ์ที่นี่
เราสังเกตเห็นว่าต้นไม้ใบกว้างจะเลื่อนขึ้นไปตามเขาที่เห็นนั่นนะครับ ถ้าดูที่ต้นไม้เก่า เราจะเห็นแค่สนสปรูซ มีแค่สปรูซอย่างเดียวเท่านั้น แต่สำหรับต้นไม้อ่อนก็จะพบเมเปิล บีช วิลโล แล้วก็โรวันส์ นั่นคือสัญญาณที่บอกว่าต้นไม้ใบกว้างค่อยๆยึดครองเนินเขาที่สูงขึ้นอย่างที่เห็นอยู่นี้ครับ
เมื่อหลายปีก่อนเราได้เห็นทั้งหมดนี้มาก่อน แล้วเราจำเป็นต้องกังวลเรื่องนี้หรือเปล่า เราถามศาสตราจารย์ฮาร์มุต กราเซลที่สถาบันแม็กซ์แพลงค์สภาพอากาศโลกคือจุดสนใจของงานวิจัยที่นี่มาหลายสิบปี โดยเฉพาะกระบวนการด้านกายภาพ เคมี และชีววิทยา ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่ระดับโลก และภูมิภาครวมไปถึงปัจจัยด้านมนุษย์
Wir hatten ja Ende des 15.
มีช่วงอากาศอบอุ่นตอนปลายศตวรรษที่
Jahrhunderts eine Warmperiode, später gab es eine Zwischeneiszeit.
15 และต่อมา ภายหลัง ก็มีสิ่งที่เรียกว่า Little Ice Age
Also es ist ja eigentlich auch durchaus natürlich, dass es mal wärmer und kälter wird.
จึงไม่แปลก ถ้าหากอุณหภูมิจะปรับขึ้นลง
Warum ist das denn eine Bedrohung?
ทำไมมันถึงจะเป็นภัยต่อมนุษยชาติกันล่ะ
ถ้าหากว่ามันหนาวขึ้นในอัตราเท่ากับที่อากาศอุ่นขึ้นในตอนนี้ มันจะมีผลด้านลบต่อมนุษยชาติอย่างรุนแรง มันจะแย่ยิ่งกว่าภาวะโลกร้อนซะอีกนะครับ มันจะย้อนกลับไปสู่ความเป็นพื้นฐาน ในบางบริเวณจะปลูกอาหารไม่ขึ้น เช่น สแกนดิเนเวียกลาง นั่นคือกรณีที่เกิดขึ้นตอน Little Ice Age อัตราการเปลี่ยนแปลงในตอนนี้สูงกว่าครั้งไหนๆในรอบ 1,000 ปี เท่าที่เราสามารถจำลองสถานการณ์ได้ มีรายงานจากที่ประชุมระดับนานาชาติที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพอากาศ ก็มีการรายงานว่า อัตราที่อุณหภูมิสูงขึ้นในศตวรรษที่ 20 ถือว่าเป็นอัตราที่สูงกว่าครั้งไหนๆในรอบ 10,000 ปีเลย
ไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนที่คัดค้านเรื่องผลกระทบจากมนุษย์ต่อสภาพแวดล้อม อันที่จริงมีการถกเถียงกันว่ามนุษย์รับผิดชอบภาวะโลกร้อน30% 60 หรือ 70 กันแน่ใน 20 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่มนุษย์ได้รบกวนธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การปล่อยก๊าซเรือนกระจก การถางป่าเพิ่มขึ้นถึงระดับที่ไม่คาดคิด ไม่เคยมีคนอาศัยอยู่บนโลกมากขนาดนี้มาก่อน และทุกคนต่างต้องการอาหารและพลังงานมากขึ้นเรื่อยๆ30 ปีก่อน Club of Rome เตือนเกี่ยวกับขีดจำกัดของการเติบโต ซึ่งไม่เป็นผล เท่าที่เรารู้ในประเทศอุตสาหกรรมดูเหมือนว่าจะไม่มีสัญญาณของขีดจำกัดใดๆทั้งสิ้น
เดนิส มิโนหัวหน้านักเขียนรายงานฉบับแรกของเรา เพิ่งจะ เขียนรายงานฉบับล่าสุดภายใน 30 ปี เขาใช้แบบจำลองเดียวกับที่ใช้ในปี 1972 ป้อนข้อมูลใหม่เข้าไป เขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นภายใน 30 ปีนั้น เขาเพิ่งจะได้ข้อเท็จจริงไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ แต่ข้อเท็จจริงที่นักวิทยาศาสตร์ทุกคน ซึ่งอาจจะไม่รวมจอร์จ บุช แต่คนที่มีเหตุผลทุกคนเห็นด้วยกับมันครับ นี่คือข้อเท็จจริงที่สามารถจะพิสูจน์ได้คำเตือนในปี 1972 ไม่ได้ถูกใส่ใจ และสถานการณ์ก็ยิ่งเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าไม่มีใครใส่ใจนั่นเอง
เสาอากาศขนาดใหญ่ขององค์กรอวกาศยุโรปได้รับสัญญาณจากดาวเทียมสภาพแวดล้อมยุโรป NVSAT เป็นครั้งแรกที่สามารถแกะรอยการส่งไอเสียไปทั่วโลก ตัวอย่างเช่นไนโตรเจนออกไซด์ที่ถูกผลิตเวลาเผาไหม้เชื้อเพลิงและนำไปสู่ปฏิกิริยาเรือนกระจก หรือว่าอนุภาคฝุ่นที่ถูกปล่อยออกมาจากปล่องโรงงาน ในอเมริกาเหนือยุโรปและจีน ต้นตอของมลภาวะจะต้องได้รับการควบคุม แต่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่าการปล่อยไอเสียเป็นสาเหตุของพายุและภัยแล้งที่เพิ่มขึ้นหรือว่าภาวะโลกร้อนแต่ปรากฏการณ์เหล่านี้ก็เพิ่มขึ้นในยุโรปเช่นเดียวกัน
แม้ว่าชาวสวีเดนจะสามารถปลูกข้าวสาลีได้มากขึ้น แต่อีก 70-80 ประเทศจะมีปัญหากับชายฝั่งที่ถูกกัดเซาะ เพราะการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล ซึ่งเร่งตัวขึ้นจนถึง 3 มิลลิเมตรต่อปี ภายในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เรารู้ได้จากการสังเกตด้วยดาวเทียมครับ
Envisat มีขนาดเท่ากับรถบรรทุก มันเป็นอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยที่สุดที่มีการออกแบบสำหรับการตรวจสอบภาวะของโลก และอิทธิพลของมนุษย์ต่อดาวเคราะห์ จากความสูง 800 กิโลเมตร มันสามารถจดจำได้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงที่น้อยที่สุดของระดับน้ำทะเล แต่จะเพิ่มขึ้นสูงแค่ไหน หรืออุทกภัย และพายุที่เราได้เห็นทั่วโลก อาจกล่าวโทษว่าเป็นเพราะว่ามนุษย์หรือไม่นั้น เป็นเรื่องของข้อขัดแย้งทางการเมืองทั่วทั้งโลก
สำหรับใครบางคนจากชายฝั่งสเกลวิกโฮลสไตน์น้ำท่วมชายฝั่งเป็นเรื่องปกติครับ มันเป็นหนึ่งในสิ่งเหล่านั้น สิ่งที่เราต้องคอยดูชายฝั่งว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ฮัมเบิร์กในปี 1962 ทั่วทั้งบริเวณอยู่ใต้น้ำ ประชากร 60,000 คนต้องสูญเสียบ้านเรือน และอีก 300 ต้องเสียชีวิต เรามาที่นี่เพื่อดูว่าเมืองเมืองนี้พยายามอย่างหนักที่จะป้องกันหายนะแบบเดียวกันอย่างไร เท่าที่เป็นอยู่คันกั้นน้ำและกำแพงทะเลยังต้านทานอยู่ได้ แม้ว่าคลื่นจะสูงขึ้นแล้วก็ตาม
เอาล่ะทางนี้นะครับ เรามีมาตรวัดที่แสดงถึงระดับน้ำสูงจากอดีต และที่ด้านบนก็จะเห็นว่าระดับสูงที่สุด 6.45 เมตร ถูกบันทึกไว้ในปี 1976 ตอนนี้หลังหายนะจากอุทกภัยในปี 1962 เราก็ได้สร้างโครงการป้องกันขนาดใหญ่ขึ้นมาและผลของสิ่งที่เราทำไม่ต้องเจอกับหายนะแม้ว่าระดับน้ำจะสูงขึ้นในปี 1976 เราสามารถป้องกันได้เป็นอย่างดี
แต่หากระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงไปกว่านั้นล่ะ กระทั่งศาสตราจารย์วอนสตอชเชื่อว่ามันจะต้องเพิ่มขึ้นแน่ เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
ใช่แล้วครับผมพูดในแง่ของช่วงเวลาหลายสิบปีพูดอีกอย่างก็คือเมื่อผมดูแบบจำลองพยากรณ์ของเรา สิ่งที่เราจำลองสถานการณ์เอาไว้ในแง่แย่ที่สุดในรอบ 30 ปีของศตวรรษนี้ น้ำจะท่วมสูงขึ้น 30 เซนติเมตรเพราะพายุถ้าเราเพิ่มอีก 30 เซนติเมตรเพิ่มสำหรับการขยายตัวแบบ thermal ของน้ำทะเลเราจะได้ถึง 60 เซนติเมตรซึ่งถือว่ามากทีเดียวครับการเพิ่มขึ้น 60 เซนติเมตรนั้นถือว่ามากถ้าพูดถึงภายในระยะกว่า 100 ปีในช่วง 10 ปีแรกก็น่าจะเป็น 6 เซนติเมตร
แนวชายฝั่งของประเทศอุตสาหกรรมสามารถดำเนินมาตรการป้องกันภัยได้ แบบจำลองคอมพิวเตอร์นี้แสดงให้เห็นว่าอุทกภัยจะเพิ่มสูงขึ้น 7.8 เมตร หรือว่าสูงกว่าสิ่งที่พยากรณ์เอาไว้ จะเลวร้ายที่สุด ถึงจะทำลายแนวป้องกันทะเลในแฮมเบิร์กลงได้ ทว่าในดินแดนอื่นๆของโลกเหตุการณ์กลับไม่เป็นเช่นนั้น จากการคำนวณของ WWF กองทุนธรรมชาติโลก คนกว่า 17 ล้านคน จะได้รับผลกระทบหากน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นพวกเขาเป็นผู้คนที่อาศัยอยู่สูงกว่าระดับปัจจุบันเพียง 1 เมตรเท่านั้น เราจะสามารถมองข้ามปัญหาที่เกี่ยวกับเชื้อเพลิงได้หรือไม่ เมืองของเราจะถูกคุกคามด้วยหมอก น้ำมัน และก๊าซ เป็นแหล่งพลังงานที่มีวันหมด และใช่ว่าแหล่งสำรองทุกแห่งจะเข้าถึงได้ แต่เราจะสามารถลงมือแบบที่ไม่เป็นภัยต่อความรุ่งเรืองของเราได้หรือไม่
Doxilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกภาคไทย ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เพียง 79 บาท ที่ doxilla.com
อีกไม่นานก็จะมีเชื้อเพลิงเครื่องบินราคาถูก อุตสาหกรรมรถจะต้องคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ และลองดูความท้าทายที่ยุโรปต้องเผชิญในตอนนี้สิครับ ตอนนี้ยุโรปต้องพึ่งพาน้ำมันนำเข้าถึง75%หรือ2 ใน 3 กรณีของแก๊สธรรมชาติ อีกไม่นานจะเป็น85%และส่วนใหญ่มาจากบริเวณที่มีวิกฤตแถบตะวันออกกลาง ซึ่งมีแหล่งพลังงานสำรองอยู่มากทีเดียวครับ ปัจจัยเสี่ยงนั้นมหาศาล สิ่งที่ยุโรปต้องการก็คือ กลยุทธ์ที่บอกว่าอีกไม่นาน เช่นใน 15 ปี จะลดการใช้พลังงานได้ครึ่งหนึ่งใน EU
Doxilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกภาคไทย สมัครตอนนี้เดือนละ 79 บาท ที่ doxilla.com
เทคโนโลยีประหยัดพลังงานเริ่มประสบความสำเร็จมากขึ้นในตลาดโลก เรามากันที่แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนี สายการบินลุฟฮันซ่าของเยอรมันตระหนักว่า เครื่องบินที่เป็นมิตรต่อสภาพแวดล้อมและโครงการคล้ายๆกันนี้เป็นสิ่งที่ดี ไม่เพียงเพราะภาพลักษณ์ แต่ยังเป็นเรื่องจำเป็น Airbus A340-600 ใช้น้ำมันเพียงแค่ 3.3 ลิตร ต่อผู้โดยสาร 100 คนต่อกิโลเมตร วันนี้มันถูกส่งเข้าโรงเก็บเพื่อโอกาสพิเศษนั่นคือการเปิดตัวโครงการวิจัยด้านสภาพอากาศที่แปลกใหม่ที่เรียกว่าคาริบิก
จะเห็นได้ว่านี่คือคอนเทนเนอร์สำหรับวัดคาริบิกนะครับ เป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นโดยหลายสถาบันทั้งในเยอรมนี และรวมไปถึงประเทศในยุโรปที่ได้ร่วมกันคิดค้นด้วยนะครับ
พัฒนาการของห้องทดลองไฮเทคนี้เป็นการประสานงานของสถาบันแม็กซ์แพลงค์เพื่อเคมีในเมืองเมนส์ มันสำคัญเพราะว่าเรายังรู้เรื่องกระบวนการเคมีในชั้นบรรยากาศน้อยมาก
การทดลองวิทยาศาสตร์ 18 อย่างอยู่ในคอนเทนเนอร์ตู้นี้ครับ มันจะทำการทดลองอัตโนมัติระหว่างการบิน และทำให้ได้ผลที่มีประสิทธิภาพอย่างมากเลยทีเดียวครับ
อุปกรณ์เหล่านี้จะทดสอบก๊าซและอนุภาค 50 อย่างขณะที่เครื่องบินบินอยู่ ผลจะทำให้เราเข้าใจชั้นบรรยากาศและทำให้เราปรับปรุงแบบจำลองการพยากรณ์สภาพอากาศได้ดีขึ้น มันเป็นโครงการที่ไม่เหมือนใคร ในอาคารผู้โดยสารขาออกของสนามบินที่อยู่ถัดไปเรามีนัดกับดร.เกอร์ฮาร์ด เบิร์ช จากบริษัทประกันภัยมิวนิกเรเขาเตือนถึงผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงในสภาพอากาศมานานแล้ว
เราเฝ้าสังเกตมาหลายสิบปีครับว่าผลกระทบที่เกิดจากหายนะทางธรรมชาติรุนแรงขึ้นเรื่อยๆตัวเลขได้เพิ่มเป็น2เท่าตั้งแต่ปี 1960 ความเสียหายทางเศรษฐกิจเพิ่มถึง7เท่าค่าชดเชยประกันภัยเพิ่มขึ้น14เท่าไม่น้อยนะครับพูดอีกอย่างก็คือมันเพิ่มขึ้นอย่างมากภายใน10ปี ขณะเดียวกันงานวิจัยของเราบอกว่าหายนะทางธรรมชาติ5ใน6ครั้งเกี่ยวกับสภาพอากาศผมว่าเราน่าจะสันนิษฐานได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเกี่ยวข้องกับหายนะที่มาจากสภาพอากาศด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งก็มีความเชื่อมโยงกันอย่างมากเลยทีเดียว และส่งผลอย่างมากเช่นเดียวกันกับอากาศที่เกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงไป มันก็ส่งผลต่อเศรษฐกิจด้วย
การเชื่อมโยงดังกล่าวยังไม่มีข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ แต่นี่ไม่ใช่กรณีเดียวกับการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่ก่อให้เกิดปัญหาร้ายแรงตามภูเขาในโลก
ถ้าดูที่ธารน้ำแข็ง เราไม่ต้องสงสัยเลยเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ใครที่มีตาก็ย่อมมองเห็นนะครับและทุกคนเข้าใจดี นั่นทำให้การเปลี่ยนแปลงของธารน้ำแข็งมีบทบาทสำคัญในโครงการวิจัยสภาพอากาศนานาชาติ มันคือบทเรียนที่ชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดทีเดียว
ปีเตอร์โบเรนเติบโตที่นี่
ใช่ครับนี่คือร้านของผมเองครับ ปู่ย่าผมสร้างขึ้นมาบนธารน้ำแข็งในศตวรรษที่ 16 นี้ มันเป็นร้านอาหารสำหรับนักท่องเที่ยว นักเดินป่าและนักปีนเขามาแวะที่นี่ พวกเขาปีนขึ้นมา และข้ามธารน้ำแข็งเพื่อไปถึงกระท่อมบนเขากรอฟสไตน์ ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ใน ยุค ย่าของผม พวกเขาเดินไปบนน้ำแข็งพร้อมผู้นำทางภูเขา ได้มาดื่มที่นี่ แล้วก็ พวกเขาก็กลับมาตามทางปกติ พวกเขาเดินเป็นวงกลมครับ แล้วก็ไปกลับผ่านธารน้ำแข็งนั้น เขาก็จะเดินไปเดินมาอยู่ในพื้นที่แห่งนั้นด้วย
น้ำแข็งอยู่ห่างจากร้านอาหารนี่แค่ไหนครับ
ก็ประมาณสัก50 เมตรเห็นจะได้แหละครับ ประมาณนั้นแหละครับ
ตอนนี้แหละครับ
ตอนนี้แหละครับ มองยังแทบไม่เห็นเลยนะมันหายไปแล้วครับ20 ปีที่ผ่านมาชัดเจนมาก อาจเป็นผลของอนุภาค แอโรโซลในชั้นบรรยากาศ ทำให้ธารน้ำแข็งขยายขึ้นในยุค 1960 และ 1970 แต่ยุคนั้นจบไปแล้วครับ ตั้งแต่ประมาณปี 1983 นับจากนั้นมันหดตัวอย่างเต็มที่ซึ่งเรียกว่าถล่มก็ได้ด้วยนะครับ
ปีเตอร์โบเรนสังเกตการเปลี่ยนแปลงในจำนวนนักท่องเที่ยวไหม
แน่นอนครับจำนวนการเปลี่ยนแปลงคนที่แวะมานั้นน้อยลงไป ถึง3 ใน 4 จากที่เคยมีครับ ผมเสียลูกค้าที่เป็นนักปีนเขาแน่นอนครับคุณมาฝึกเดินบนธารน้ำแข็งที่นี่ไม่ได้แล้ว มันยากที่จะขึ้นไปบนน้ำแข็ง และไกลขึ้นไปบริเวณพื้นผิวน้ำแข็ง ก็มีขนาดเล็กเกินไป
ธารน้ำแข็งมอเทเรชในยุค 1960 ภาพจำลองโดยสถาบันธรณีวิทยามหาวิทยาลัยซูริก แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหากอุณหภูมิเพิ่มขึ้นแค่ 2.1 องศา หากธารน้ำแข็งหายไป ประชากร1 ใน 3 ของโลกจะเจอปัญหาแหล่งน้ำอย่างรุนแรง ไม่มีใครกังขาถึงสาเหตุของเรื่องนี้อีกแล้ว
เป้าหมายหลักของการศึกษาด้านสภาพอากาศคือการหาสาเหตุและหลักฐานต่างๆที่เรามี ชี้ไปถึงกิจกรรมของคน แก๊สเรือนกระจกว่าเป็นปัจจัย พูดอีกอย่างก็คือ ตอนนี้มันเริ่มจะมีความชัดเจนกว่าสิ่งอื่น เรารู้แน่ว่าภายใน 10-20 ปีมันคงจะสายเกินไป ถึงตอนนั้นพัฒนาการจะคืบหน้าไปอีกมากเลยทีเดียวครับ
เราย้ายไกลลงไปหน่อยที่หมู่บ้านทัช เมืองวาเลของสวิส ไกลจากเซอร์แมท 6 กิโลเมตร หมู่บ้านนี้มีประวัติศาสตร์ที่แสดงถึงความชัดเจนของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ และการตัดสินใจที่ต้องทำ ที่
เป็นการโทรศัพท์ที่ประหลาดมากทีเดียว เขาบอกว่าข้างล่างระวังนะ มีบางอย่างผิดปกติ เราพยายามโทรกลับไปหาเขา แต่สายก็ไม่ทำงาน เราส่งคนไปมองหาสิ่งผิดปกติทันที มันจะเป็นคำเตือนปลอมๆหรือเปล่า เพราะอากาศดีครับ เรามองไม่เห็นปัญหาเลย และจู่ๆก็ได้กลิ่นดินที่รุนแรงมาก เราจึงแจ้งเตือนทันที และด้วยปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณอย่างรวดเร็ว เราจึงอพยพประชากรทั้ง 150 คนในหมู่บ้านได้นะครับ และถึงช่วงเวลานั้นไฟฟ้าก็ดับทันที เราไม่มีไฟฟ้าใช้อีกต่อไป และหมู่บ้านก็แตกออกเป็นสองเสี่ยง ไม่สามารถที่จะ ติดต่อถึงกันได้เลย ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไป การติดต่อสื่อสารถือว่าล้มเหลวครับ
การหายไปของธารน้ำแข็งหมายถึงมวลวัสดุที่ใหญ่ขึ้นไม่สามารถอยู่กับที่ได้ และในขณะเดียวกันน้ำแข็งในดินก็ละลาย ดังนั้นลาดเขาจึงไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ทะเลสาบธารน้ำแข็งปริ่มจนถึงฝั่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทาช ลำธารบนภูเขากลับกลายเป็นธารอันเชี่ยวกรากพัดพาทุกอย่างตรงหน้า
พวกเขาโชคดีมากครับ มะแกงไม่ได้ทำให้ธารน้ำแข็งแตก แค่เป็นที่พื้นผิวเท่านั้น ถ้าหากว่าทำให้พื้นน้ำแข็งแตก ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนคาดมันคงจะแย่กว่านั้นหลายเท่าทีเดียว ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นจริงที่ทาชต้องมีคนเสียชีวิตอย่างแน่นอน ซึ่งมันอันตรายมากครับ
เคยมีการเสียชีวิตมาก่อนในปี 1957 ตอนที่น้ำท่วมเฉียบพลันในทาช เพราะว่าฝนตกหนัก ผลก็คือมีการสร้างกำแพงเพื่อกั้นดินถล่มครั้งต่อๆมา ในปี 2001 อย่างน้อยมันก็ช่วยป้องกันหายนะที่ร้ายแรง ตอนนี้มีความพยายามขึ้นเป็น2เท่า สูงขึ้นไปบนภูเขาอีกด้วย การสร้างตึกในเขตอันตรายจะถูกห้ามในที่สุด
ผมคิดว่าหายนะของธรรมชาติเป็นปัจจัยที่ทำให้ประชาชนและนักการเมืองตกตะลึงอยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่งจะนำไปสู่มาตรการป้องกันตามมา แต่ประสบการณ์ของผมหลังจากหลายสิบปีในธุรกิจนี้ก็คือ จะต้องตกตะลึงกันหลายหนกว่าจะลงมือทำกันจริงๆนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ยากเหมือนกัน คนสูบบุหรี่หยุดสูบเมื่อรู้ว่าหัวใจเสื่อมสภาพ เขาไม่ยอมหยุดตอนที่ยังเป็นหนุ่ม เขารู้ดีถึงปัญหา
นั่นหมายถึงคนเราจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างนั้นหรือไม่
แน่นอนทีเดียวครับ ด้วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือด้วยการรับมือกับสภาพอากาศด้วยวิธีที่แตกต่างกันไป
กระทั่งทุกวันนี้การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศยังคุกคามที่อยู่ของสัตว์อีกมากมายเช่นหมีขั้วโลกเป็นต้น คนนับล้านถูกคุกคามโดยภัยแล้งหรืออุทกภัย หายนะทางธรรมชาติเพิ่มขึ้น ส่วนที่สัญญาเกียวโตถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันโลกไม่ให้ร้อนขึ้นกว่า2องศาแต่นั่นยังไม่พอเรายังไม่รู้จนกว่ามันอาจจะสายเกินไป อีกภาพหนึ่งของโลกเราจาก NVSAT มันแสดงถึงภาพอันชัดเจนของความท้าทายที่กำลังเผชิญหน้าเรา
ถ้าเรายอมรับว่าประเทศกำลังพัฒนาจะต้องพัฒนาต่อไป และประเทศที่กำลังเปลี่ยนผ่านก็จะต้องกลายเป็นประเทศอุตสาหกรรม และประเทศพัฒนาแล้วจะไม่หยุดนิ่ง ในอีก 20 ถึง 50 ปีข้างหน้า เราจะต้องการพลังงานมากขึ้นและมากขึ้น แม้ว่าเราจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ตาม นั่นคือเรื่องที่เป็นสิ่งท้าทายสำคัญครับ การเพิ่มขึ้นของการใช้พลังงานนี้ คงไม่ใช่แบบที่เรียกกันว่าเป็นมิตรกับสภาพแวดล้อม แต่อย่างน้อยมันก็ควรจะช่วยไม่ให้สภาพอากาศ เปลี่ยนแปลงไปมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเราหนีจากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างเป็นระบบ มันก็จะช่วยทำให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามระบบได้ และก็รับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ ทั้งในวันนี้และอนาคต
Doczilla คืออะไร
Doczilla ที่สุดของสตรีมมิ่งสารคดีพากย์ไทยดูได้ไม่จำกัดทุกที่ทุกเวลา โหลดเลย
ทุกที่ในโลกล้วนมีเรื่องราวเล่าขานและความสัมพันธ์ระหว่างกัน
โหลดแล้วนะ
Doczilla.